สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้ทรงนักเรียนนะครับ อาจารย์จะตัดผมทรงนักเรียนให้ดูนะครับ ทรงนักเรียนไทย แบบถูกระเบียบผมสั้นนะครับ ขาวสามด้าน ดูวิธีขึ้นนะครับ อาจารย์ทำให้ดูช้าๆครับ เวลาขึ้นทรงเราจะขึ้นที่ ดูความสูงของด้านหน้าผมข้างหน้าสองข้างอย่าให้หายนะครับ ผมด้านหน้าสองข้างที่เป็นผมด้านหน้าที่มีหวีลงมา นั่นแหละครับคือความสูงของข้างหน้าของแต่ละคน ด้านหลังจะขึ้นถึงสุด ตรงถึงขวัญพอดีเลยนะครับ จะเชื่อมมาหากันจากด้านหน้าเชื่อมมาหาตรงขวัญ เวลาไถอาจารย์จะใช้แค่ครึ่งหน้านะครับ ไถเฉียงๆนะครับอาจารย์ไม่ได้ไถตรงไปเลยทีเดียวใช้แค่ครึ่งหน้า วางปัตเตอร์เลียนให้ชิดเสมอ อผิว ฟันหน้าให้เข้ากับผิว หนังศีรษะลูกค้านะ ทำมือเบาๆนะครับเวลาไถ มุมที่อยู่ด้านหน้าอันช่วงบนนี้เราจะอาจารย์จะเอียงปัตเตอร์เลียนไว้นิดนึงนะครับ ปลายปัตเตอร์เลียนมุมขวาจะ <coughs> เวลาขึ้นด้านขวามุมขวาที่อยู่ด้านหน้าลูกค้าก็จะลอยไว้นิดนึงนะช่วงนี้ครับ ขึ้นด้านซ้ายก็แบบเดียวกันครับ ตัดไปหาเฉียงไปหาด้านหลังนะครับเวลาขึ้น ไถท่านี้ลูกค้าจะไม่ค่อยเจ็บนะฮะ วางให้เสมอไถทีละครึ่งหน้า ผมด้านบนอาจารย์จะตัด ด้วยหวีใหญ่ จมหวีนะฮะช่อแรก ช่อที่สองก็จมหวีเหมือนกันครับยกด้านหน้าสูงกว่านิดนึงจมหวี จมหวีช่อที่หนึ่งแล้วก็จมหวีช่อที่สอง นะฮะ แล้วก็ซ้ำซ้ำช่วงจมหวีหนึ่งสองอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ช่อที่สามนะฮะวางปลายหวีไว้ตรงช่อที่ตัดจมหวีช่อแรกนะฮะ ตักเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาแล้วก็ตัดออกครับ ขยับหวีไม่ต้องขยับห่างนะครับขยับทีละนิดทีละนิด ผมจะได้ไม่เป็นคลื่นนะฮะช่อสุดท้าย จะยกลอยนะฮะยกลอยคล้ายๆที่เราจะตัด <coughs> ทรงอเมริกันเชื่อมนิดนึงฮะผมดันบนนิดเดียวยกลอยๆนะครับหวีจะไม่ไม่แนบแล้ว ช่อสุดท้าย นะเสร็จแล้วก็เก็บขอบซ้ำ นิดเดียว ขอบรอบหัวนิดนึงนะฮะ ช่วงที่เราตัดด้านบนเสร็จแล้วเก็บขอบซ้ำนิดนึง เช็ค ผมนิดหน่อยตรงไหนที่เราเก็บงานยังไม่ละเอียดเมื่อกี้เนี่ยนิดเดียวฮะ เก็บจมหวี นะขอบด้านล่างนิดเดียว สุดท้ายก็ตามด้วย ศูนย์จุดห้า นะครับ ตัดขอบเสร็จแล้วก็จะเก็บด้วย ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า นี่จะเก็บรอยต่อจาก ช่วงที่เราขึ้นขาวไปแล้วก็ช่วงจมหวีใหญ่ช่วงขอบนี่แหละครับนี่แหละครับเราจะเก็บ ศูนย์จุดห้า ใช้ ศูนย์จุดห้า เก็บสมัยก่อนจะใช้หวีเล็กนะครับเก็บขอบ เดี๋ยวนี้ก็ ศูนย์จุดห้า ทำให้งานละเอียดแล้วก็ง่ายขึ้นครับ ใช้ ศูนย์จุดห้า เก็บ นะค่อยๆขึ้นท่าเดียวกันกับตอนที่เราตัด เบอร์ศูนย์นั่นแหละครับตอนเราตัดขาว มุมที่อยู่ด้านบนต้องลอยไว้ตลอดนะครับ ด้านหลังก็ใช้ส่วนตรงกลางตัด หน้าฟันปัตเตอร์เลียนตรงกลางตัดนะครับด้านหลัง ด้านข้างก็จะใช้แค่มุมนิดเดียวนะจะมองเห็นที่รอยต่อที่ตอนหวีใหญ่เราตัดไว้นะฮะ พอเก็บ ศูนย์จุดห้า ก็จะเนียนครับผมก็จะนวลกลมกลืน นี่คือทรงนักเรียน แบบถูกระเบียบ ก็ยังมีตัดอยู่นะครับทรงนี้ ตามโรงเรียนประถมต่างๆทั่วไปก็ยังมีตัดกันเยอะอยู่นะครับ ขอบผมด้านข้างก็ทรงเดียวกับทรงทหารนั่นแหละครับ เวลาขึ้น แต่ถ้าเป็นทรงทหารก็จะตัดง่ายกว่าเพราะว่าข้างบนจะใช้ฟันรองเบอร์สองเบอร์สามตัดกันได้เลย คล้ายๆ skinhead ด้านหน้า แต่ทรงนักเรียนนี่รายละเอียดจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจวิธีตัดแล้วก็ไม่ยากครับ ต้องทำบ่อยๆก็จะทำได้ครับ ทรงนักเรียนเป็นทรงที่ตัด ดูมองเหมือนไม่ยากนะครับแต่ถ้าจะตัดให้สวย ก็ จะยากนิดนึง การเก็บรายละเอียด แต่ถ้าเราเข้าใจวิธีการทำ ก็ไม่ได้ยากครับ มีขั้นตอนตามตามขั้นตอนที่อาจารย์วันดีทำให้ดูนี่แหละครับด้านหน้าก็ยกขึ้นไปตัดนะฮะ กรรไกรเล็ม ปกติด้านหน้าที่ร้านอาจารย์ก็จะใส่เจลตั้งให้เด็กด้วยนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็ใส่เจลเสยตั้งไป แต่นี้อาจารย์ตัดแบบให้ดู ว่า เวลาไม่ได้ใส่เจลจะเป็นแบบนี้ นะฮะทรงนักเรียน หัวเกรียนนักเรียนไทยนะครับ จะมองเป็นขาวนวลกลมกลืนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่กดหัวใจให้นะครับ ขอบคุณ จากใจจริงนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับขอบคุณนะครับ อาจารย์ก็จะทำคลิป ทิ้งไว้ให้ดูนะครับ อันไหนที่มีประโยชน์ก็จะทำลงไว้ให้ดูนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามก็ขอให้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด repost ด้วยนะครับ สวัสดีครับ